เอ่อเรามาเจาะลึกถึง character ของตัวละครในเรื่องดีกว่า
ครับ
นะฮะตัวพระเอกหรือว่าจ็อก เรารู้แล้วแหละว่าเป็นคนที่มีความฝัน
อ่า
แล้วก็จับพลัดจับผลูมาเป็นนักสืบ
อ่า
แต่ว่าอีกหนึ่ง character ซึ่งซึ่งซ้อนอยู่ก็คือความเป็นนักประดิษฐ์
อ่า
ทำไมถึงใส่ความเป็นนักประดิษฐ์เข้ามาใน character ของจ็อกฮะ
มันอาจจะเริ่มต้นที่ว่า อ่าพอเป็นนักสืบแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์ในการ ตามถ่ายรูปในการทำนู่นทำนี่ก็เลยเราก็เลยโบลไอ้ โบลไอ้ไอ้กิจกรรมที่เขาทำเนี่ยไอ้เรื่องการประดิษฐ์เนี่ย ให้มันใหญ่ขึ้นให้เขาเป็น คนช่างประดิษฐ์
อืม
ซึ่งซึ่งมันสนุกมาก
อืม
ในการคิด
ไอ้พวกเครื่องต่างๆเหล่านี้ผมได้ได้ยินมาว่าทุกอันทุกอันมาฮะ
ทุกอัน
เป็นไอเดียของไอ้คนชุดฮาวายนั่นแหละพี่ปิ๊งอดิศร
ใช่ ปิงพี่ปิงเลย
อ๋อโรแมนติกด้วย
พี่ปิงก็เป็นคนเป็นคน ชอบคิดนู่นคิดนี่เป็นคนชอบวาดรูป
ซึ่งส่วนใหญ่จะจะใช้สาระไม่ค่อยมีสาระหยิบมาใช้ไม่ค่อยได้
คือ เราจะทำเราวาง character ว่ามันเป็นคนโง่เป็นคนโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาด
อืม อืม
อ่าอย่างเช่น ทำหมูกระทะพลังแสงอาทิตย์เงี้ยเราต้องมีจุดขายหมูกระทะมีจุดขาย
อืม อ่า
แล้ว ทำไมต้องใช้ไฟด้วยเรามีแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ลงปั๊บ
ครับ
เป็นแว่นขยายปั๊บหมูสุก
โห กำลัง
ฝนตก
เรียบ รั่ว
เจ๊ง
เออแล้วไอ้พวกไอ้ผมที่ผมไอ้มืออะ
อ่า
ไอ้มือรีโมทอะ อันนี้มันมาไงพี่ไอ้เครื่องอาบน้ำอะไรยังพอเข้าใจได้ไงคนอะไรจะคิด
พี่ปิ๊งก็เป็นคนคิด
คิดประดิษฐ์มือ พี่ปิงคิดได้ไงอันเนี้ย
ไม่ก็เป็นปิงอ่ะเป็นเป็นเป็นปิงอ่ะก็เลยคิดได้ก็สามารถสมมติว่า
อยู่ดีก็มา
สมมติว่าคิดไม่ออกปุ๊บก็อย่างนี้ได้
อ่า เอามือนั้นอะมาลองคางได้อ่า
แล้วมือก็เขียนได้เขียนง่าย
ถ้าเห็นในหนังแล้วมีดมยาดมมีดมยาดมเออ
เลยดม เออกดมีโปรแกรมเลยดมปืดปืด
แค่แค่สมุก
ดูเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่น่าออกมาจากจาก จากหัวคนอ่ะคือนึกออกไหมพี่ประดิษฐ์ไม้เกาหลังเออเรายังรู้ว่ามันทำไม้เกาหลังแต่นี่คือมือเอามาทำสัญลักษณ์
ผมชอบอันนี้ผมชอบเครื่องนวดหลังพลังปั่น
พี่ซันนี่ถีบอยู่
อ่าถีบแล้วนวดหลัง
แล้วน้ำปั่นจะเดินมาถามแล้วแล้วพี่ไม่เมื่อยขาเหรออันนั้นคือ mechanic จริงป่ะฮะไอ้ที่เวลาถีบแล้วข้างหลังข้างหลังจะนวดจริงป่ะหรือว่ามีคนคอยชักอยู่
ไม่ได้มันเป็นมอเตอร์อยู่ข้างหลัง
อ๋อแยกกัน
อืมใช่มีพัดลมมีพัดลมพอพอปั่นแล้วจะมีมีพัดลมอย่างนี้ด้วยอ่า
อ่าปั่นด้วย
อ๋อพอปั่นเสร็จแล้วจะปวดขา
ใช่
ทุกชิ้นมาจากพี่ปิ๊งหมดเลย
มาจากปิงหมด้
โอ
เมื่อกี้ผ่านไปเป็น character ของของจ็อก
ครับ ครับ
ส่วน character ของน้ำปั่นต้องเป็นคนเซ็กซี่ ทรวดทรงองค์เอวต้องมาซึ่งตอนนั้นพีคเด็กมากเลยสิบแปดคงยังโตไม่เต็มที่
ยังไม่สุก
ยังไม่ค่อยโต
มีวิธีเปลี่ยนลุคยังไงบ้างตอนนั้นพี่จับพี่เอสจับมาทำอะไรบ้างอะ
เราก็
ทำผม
ทำสีผมใหม่
สีผม
สีผมเลยซึ่งนั้นเรียนม หกอยู่ปะหรือว่ากำลังจะเอ็นแล้ว
ก็เหมือนแบบเพิ่งจบไปอะ
อ๋อก็โอเคสามารถเปลี่ยนสีผมได้นี่ก็อยากทำอยู่แล้วแหละ
ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะตอนนั้นอะ
ผมดำมาตลอด
ตลอดชีวิตเลยก็เพิ่งตัดผมทำสี
อืมอืม
ผมตรงด้วย
ค่ะผมตรง
อืม
แล้วก็ไปเราไปดัด
ก็ดัด ดัด
ดัดแล้วทำสี
อืม
ซอยอะไรเงี้ย
อืม
เออพอทำผมพอแต่งหน้า พอมีชุดมีเชิ้ตอะไรก็เออก็ดูเป็นสาว
อืมสาวขึ้นมา
คือเขามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็แต่บางอย่างมันยังไม่พอ
มันยังไม่พอซึ่งถ้าใครที่ดู ดี วี ดี แบบมี commentary จะขึ้นด้วยว่าฉากนี้เนี่ยมันจะเป็นฉากที่น้องพีคเดินออกจากบ้านแล้วก็
เดินจากจากจากสปา
ออกมาจากสปา
อ่าจากสปาแล้วก็บอกว่าต้องอึมมากเพราะมันจะมีผลต่อฉากต่อๆไปซึ่งตรงนี้
ใช่
เป็นปัญหาในกองถ่ายมากใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันจะมีมุกแบบว่า ซันนี่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วเจอลูกระนาด
ด้วยนะ
แล้วพอลูกระนาด พอโดนปุ๊บมันก็หน้าอกจะไปโดนปึ้งแล้ว
ไปโดนหลังหลังซันนี่
โดนหลังอืมแล้วมันก็จะเออ
อึดอึด เออเออ ซึ่ง
ซึ่งมันไม่พอ
ในแง่ของภาพเนี่ย
มันไม่พอ
อืมมันต้องเห็นภาพ
มันต้อง มันต้องขนาดมันต้องขนาดมันต้องขยี้อ่ะบทนี้มันต้อง
การขยี้ ครับ อ่าอ่าใช่
มุกนี้มันต้องขยี้อ่ะ
ครับ
ก็เลยเติมให้เขาเติม
อ๋อส่งไปเติมที่ที่เกาหลีเลยไหมตอนนั้น
อืม <laughs> ถุงไอใช้
เติม เสื้อผ้าเติมให้
ถุงเท้าคาสันประมาณแปดคู่
พี่เจิดเสื้อผ้าของเรานี่แหละเติมให้
เติมเข้าไป
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเห็นว่าตลอดการถ่ายทำก็ต้องเติม
เติมบ้างเล็กเติมบ้างบางซีนเยอะสังเกตดีเขาตี
บางทีสามตัว
ไม่มี continue เลย
อ่าอ่า
บางทีใหญ่บางทีเล็ก
เหรอ ผมกลับไปดูอีกรอบดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องดูก็ได้
แต่ซีนนี้มันเน้นไง
อ๋อ
ก็เลยต้องใส่เข้าไปให้มันเต็ม
ครับ
อืม
ก็จะเป็นที่มาของไอ้ฉากลูกระนาด
แล้วพี่เขินมากนะตอนนั้นอะนมใหญ่มากเลยอ่ะ
เหรอไม่แล้วเราเราเป็นไงเราเห็นตัวเองแล้วแบบโอเคไหมถ่ายรูปตัวเองลงไฮไฟตอนนั้น
ตอนตอนหนังฉายอ่ะ
อืม
พอเดินออกมาเดินออกมาจากจากสปาคนดูก็ฮือ แบบตกใจอ่ะ ไอ้นี่ของจริงใหญ่อย่างนี้เลยวะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครหัวเราะอ่ะ
แล้วชุดก็เน้นเลยนะใส่เล็กเลย
รัดเชีย
รัด
แล้วผมสงสัยไอ้เนินลูกระนาดเนี่ย ถนนไหนมันจะมีถี่ขนาดนั้นพี่ คือมองไปเบื้องหน้านี่เหมือนไอ้ลานมอเตอร์คอร์สเลยนะอันนี้เราก็สร้างขึ้นมาให้มัน
เราก็มั่วไป
โอปอมาเรื่องนี้เนี่ย character ก็คือจะว่าเหมือนเดิมก็ก็คล้ายๆแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับเพื่อนสนิท
อ่า
เพื่อนสนิทจะเป็นแบบว่าโอ้โหคนใต้เลยแต่อันนี้จะมาแบบแบ๊วแอ๊บแบ๊วใส่ผมเซ็กซี่เป็นปามี่แล้วก็จะมีฉากแบบ
อ่า
ผมว่าทุกคนจำได้คือฉากล้างรถ
เชฟบะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี เชฟ
ฉากนั้นโอปอเขาเขายินดีที่จะเล่นเต็มใจ
เขาบอกว่า ถ้าหนูไม่รักพี่ขนาดนี้หนูไม่ทำนะ
อื
หนูรักพี่มากนะพี่เอส
มอืมอืม
แต่แต่ผมว่ามันก็เป็นความสุขดูเขาเล่นแล้วเขามีความสุข เขาไล่นมเอ้ยหน้าอกไล่
อ่าอ่าอ่า
แล้วหน้าอกใหญ่ด้วยของจริง
ตอนถ่ายเป็นไงครับบรรยากาศเปิดเพลงเย้ายวนเปิดเพลงเย้ายวนด้วย
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงแล้วเขาเต้นไปแล้วเขาไล่ไม่เพราะเพราะว่าเขาเห็นจ็อกมาเขาชอบจ็อกไงแล้วจ็อกแล้วมาจอดปุ๊บเขาก็เลยแบบว่าอยากจะแบบ
อ่าอ่า
อยากจะแบบว่าทำตัวเซ็กซี่ยั่วยวนไงนั่นดีมากโอปอ
อืม ยั่วยวน
โอปอคมมากเรื่องนี้ขอให้ไปดูหลายๆฉากของโอปอฮามาก
เราจะบอกอะไรเรื่องหนึ่ง
ว่าครับ
พีคก็เจอเนื้อคู่ในกอง
ไอ้ตรงนี้แหละเป็นผมเป็นสิ่งที่ผมอยากจะขยี้มานานแล้วผมเขาดาวมาให้ถึงประเด็นนี้ คือเราจะได้เห็นนักแสดงหลายๆคนเนี่ยมารับเชิญ
อ่า
หรือว่าบางคนเนี่ยใช้คำว่ามาเป็นเอ็กซ์ตร้าดีกว่าคือเป็นตัวประกอบ
ฉันฉันฉันเลวด้วย
ชั้นเลวเพราะว่าอย่างอย่างคนที่มีชื่อเสียงมารับเชิญนี้เราเข้าใจแต่ว่าบางคนไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย
อืม
แล้วก็มาคือมาเป็นเอ็กซ์ตร้าในบทของคนส่งพิซซ่า
ใช่ ใช่
คนนั้น
คือ
อ้า พิซซ่ามาจริงๆเหรอ
นี่ไง
อะไรนะฮะ เกรงใจกันบ้างไหมเนี่ยมาเซอร์พงเซอร์เฮ้ยโหอยากกินตรงนี้เลยอ่ะคุณเต๋อฉันทวิชช์
อืมใช่
มาเล่นเป็นคนส่งพิซซ่า
ใช่ มาก
แล้วก็
เออ
คิวเดียว
แป๊บเดียว
แวบเดียวเอง
แป๊บเดียว
มาเป็นคนโง่คนหนึ่งส่งพิซซ่าผิดชั้น
อืม ใช่
แต่ว่าเรื่องราวต่อจากนั้นมันมันมันไม่ใช่จบแค่วันนั้นเขาเขามากองกี่วันฮะ
มาวันเดียว
เหรอมาวันเดียวเลยเหรอแล้วก็หายไปเลยโหแสดงว่ามันแสบเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไม่ได้ แล้วไม่ได้เข้าฉากกับพีคด้วย
ใช่ไม่เจอกันฉากนั้นเจอซันนี่
ไม่เจอกัน
แต่วันนั้นพริกอยู่
แหมทำเป็นจำได้
ทีเรื่องอื่นก็ไม่ได้
หลังจากนั้นเนี่ย มันเกิดตำนานรัก
ใช่
ระหว่างตัวประกอบกับนางเอกเกิดขึ้น
ใช่
แล้วก็เนี่ยก็จะเห็นภาพแบบเมื่อกี้จนถึงทุกวันนี้
อืมไม่น่าเชื่อคือ มันแสบมากนะมันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็แบบเอ้ยมันจีบนางเอกเรา
แซ่บ ผมอยากจะถามมันเหลือเกินว่าเอาอะไรมากล้าตอนนั้นน่ะ เขามายังไงตอนนั้น
เอาอะไรมากล้า
ถามนางเอกดีกว่า
อุ้ยวันแรกที่พีคเจอพี่ยังไม่คุยเลยเจอทักก็แบบอ้าวพี่เต๋อแค่เนี้ยไหว้
กลัวรู้สึกไงกับไอ้คนนี้ไอ้หนวดเนี่ย รู้สึกไงกับไอ้หนวดเนี่ย ตอนนั้นดูไม่มีทรงเลยเนาะ
ครั้งแรกอะเจอแล้วเฉยๆ
อืม
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเจอกันที่เนี่ยค่ะแล้วพอเจอที่นี่ก็ค่อยๆรู้สึกแล้วแบบ
มันมาทำอะไรอ่ะ
ก็เขาน่ารักอะ
มันมาทำอะไรที่เนี่ย
แบบเป็นเบื้องหลังอะค่ะมาเขียนบทมาแบบ
อ๋อ เรื่องรายการเราสดดี
เตรียมตัวไปกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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 ส่วนใหญ่เขาจะทำเบื้อง
อืมเมื่อก่อน
เป็น
ถ่าย
หลัง
วิดีโอแมน
เบื้องหลัง
อ่าเป็นเหมือนถ่ายเบื้องหลังเขียนบทอะไรเงี้ย
เรียกเขาไม่ใช่เรียกวิดีโอแมนเป็นถ่ายเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
กะเลโกลาดอ่ะ
อืมอืมอืมกะเลวราช
เออไปไปถ่ายเบื้องหลังก็หลับไปกองอะไรเงี้ย
แล้วเขาซึมซึมมาในชีวิตเรายังไงอ่ะ
ก็พอเจอที่นี่อะค่ะ
ใช้เวลานานไหม
เดี๋ยวที่นี่เขาจีบหนูปะ
ก็เหมือนคนเรามันรู้สึกต่อกันเนาะมันก็รู้กันเองอะ
อืม
<laughs>
จีไอ้แจ็คมันจีบตั้งนานไม่เห็นสนใจมันเลย
เดี๋ยวนี้เรื่องแจ็คแล้ว
แล้วตอนนั้นเราเราดังแล้วนะพีคเราเป็นนางเอกแล้วนะคนก็ชอบเราเยอะนะ
ไม่มันมันก่อนหน้านี่ค่ะคือเหมือนพอถ่ายกันจะจบแล้วใช่ไหมมันก็จะมีปาร์ตี้คือพี่ก็ไม่เคยไปแบบไปที่ไหน
สอนให้ไปแบบเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆ
มี
ให้มันเรียนรู้ชีวิตให้มันรู้
บ้าง เอ อ
เออเป็นคนสอนสอนชีวิตดีกว่าเออพาไปแบบว่าให้เจอสังคมเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้คำนั้นดีกว่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าใช้คำนั้นดีกว่า
อืม
แล้วพี่เต๋อก็จะมาตลอด
อืมอืม
แล้วพอ
มันมาไหม
มาใช้ชีวิตให้ดูใช้ชีวิตสังสรรค์ให้ดู แล้วเขามีอาการไงบ้าง
เอ้ยจีบเหรอ
นี่เราเหมือนเป็น insight ความรักเต๋อพีคนะ
จีบเหรอ
โหโหหลบกันใหญ่
<laughs>
เขาว่าไงอยากรู้อ่ะเขาเขาจีบด้วยวิธีอะไรอ่ะโทรคุย คุยไหม
เออไม่ไม่ไม่เคยโทรคุยไม่เคยเลย
อ๋อมันมาเนียนทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
เหรอ
แต่เจอกันที่เนี่ยคือเหมือนพอรู้ว่าพีคมาตอนนั้นที่เขาบอกอะนะคะเขาก็บอกเหมือนอยากมามากเขาก็
คือพอแยกกันก็ อ่าอ่า
อื
อยากจะได้มาเจออะไรอย่างเงี้ย
ม
แต่พอแยกกันก็ไม่มีไม่มีโอ้ยนี่แสบไอ้นี่
ไม่มีไม่คุยเลยค่ะ
แสบ
อดทน
แต่ว่า
มาก
ไอ้นี่อดทน
เออใช่แต่ตอนแรกก็ไม่ได้โจมตีอะไรมากมายนะ
อ่าโจมใช้คำ
โจมตี
ค่อยๆค่ะ
ว่าโจมตีเลยเหรอกระหน่ำโจมตีกันอีกแล้วเหรอ
คือไม่
พอพี่เขินเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งดูมันยิ่งดู
ไอ้ไอ้เต๋อ ไอ้เต๋อมันใช้พลังรักอะ
เหรอคือเรียนรู้จากพี่เอสเหมือนกัน
พลังรัก แล้วผลักดันตัวเองให้ให้มาเจอคนที่เรารักให้ได้
อื มคือ ยัดความรักมาให้เขา ค่อยๆค่อยๆ
ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรมาก
ค่อยๆสอดความรักเข้าไป
ใช่ก็ยังไม่ได้อะไรมาก
แต่ไม่โออ่ะอ๋อ
อุ้ยนาน
สุดท้ายก็
อืม
ใช้เวลากี่ปีเอ้ยกี่เดือน
นานเหมือนกันอ่ะ
กี่ปีกี่เดือน
เจอกันตอนสิ้นปีใช่ไหมคบกันประมาณเกือบอีกปีหนึ่งอะ
เหรอนานเหมือนกันเนาะ
อืมนาน
แสดงว่าเขาก็ต้องเอาชนะใจเราพอสมควรเรานั้นเราก็ฮอตไง
โอ้โหคนจีบเยอะ
เออ
ในกองในกองนี่โอ้โห
ใช่ไหมเหรอในกองเนี่ยเหรอพี่ใครใคร
แจ็คอะไรอย่างเงี้ย
ผมมัน
แจ็คจีบด้วยเอาจริงแจ็คจีบเหรอ
อืมไม่จีบไม่จีบ
ไม่แต่ตอนนั้นแจ็คกับพี่คิดว่าแจ็คเด็กมากเพราะเราเห็นเขาแฟนฉันใช่ไหม
อืมอืมอืม
อ่า
พี่ก็จะแบบแจ็ค
เออไปเล่นกับเขาโดยไม่รู้ตัวไง
หอม แจ็คเออคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ปัจจุบันนี้มันก็ยังทำอย่างนี้อยู่แจ็คอะ
แล้วพี่ไม่รู้ว่าเขาคิดหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่คิดเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะแต่คือเหมือน
ไอ้แจ็ค
มันคิด
แบบว่า
ไอ้แจ็ค อีกฉากหนึ่งก็คือฉากก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นก็คือซันนี่ต้องต้องถอดเสื้อถอดผ้าใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
ใช่ ก็โกโก้
ซึ่งจริงๆซันนี่เป็นคนอายร่างกายตัวเองมากเป็นคนไม่ค่อย
อืม
self กับหัวนมตัวเองเป็นคนไม่ค่อย self กับอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยโชว์ยอมอีกแล้วเหรอพี่
ยอม เราบอกตั้งแต่แรกเลยบอกเนี่ยอ่านบทเลยบอกว่าต้องมีซีนนี้นะ
เฮ้ย อืม
ไปเตรียมตัวมาเขาก็ไปฟิตร่างกายมา
อืมอืม ได้ผลไหม
ก็ โดยความหนาบางๆได้ได้
อืม
คือคือเริ่มบางแล้วกล้ามท้องเริ่มมาแล้ว
อืมอืม
แต่นมยังเยอะอยู่
เป็นคนนมเป็นคนนมเป็นคนมีนม
ไม่ค่อยมีนม นมนมไม่ลง
เขาจะหันหน้าเข้ากล้องน้อยหน่อย
คือแค่จมไม่ลง <laughs> นมไม่ลง
ก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ด้วยดีด้วยดีก็
กี่เทคฮะ
ก็ได้ ก็ไม่ก็เปลี่ยนมุมอ่ะอาจจะสี่ห้าครั้งมั้ง
อืมไม่เยอะไม่เยอะเพราะเรารู้ว่าซันนี่ก็ไม่ค่อยพร้อม
แต่แจ็คก็ไม่เห็นแคร์เลยแจ็คก็แจ็คก็ถอดเสื้อ
โอ้ยแจ็คถอดทุกเรื่องครับแจ็คถอดแทบทุกเรื่อง
บางได้ถอดกางเกงด้วย
บางเรื่องถอดเกงเหลือเกงในตัวเดียวมันก็ถอดมาแล้วมันทุ่มเทกับการแสดงมาก ฉากจบผมเห็นใน ดี วี ดี มีการขึ้น commentary ว่าถ่ายทำถึงสามหนด้วยกันต้องซ่อมใหม่เพราะว่ามันไม่จี๊ด
สามครั้ง คือ ในเรื่องเนี่ยเขา ไอ้นี่เขาหนีไปหนีไป
เขาหายกันไป อ่าเขาเขาหนีกันไป
แล้วก็เจอกันโดยแบบว่า ซันนี่เห็นเห็นคนที่คล้ายน้ำปั่นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้จ๊อกเห็นคนคล้ายน้ำปั่นเนี่ยเดินเดินไปในบ้านก็เดินตามตามตามจนกระทั่งแบบว่าสุดท้ายมันจะไม่เจอแล้ว
อืม อืม
มันจะแบบ
นึกว่าคิดไปเอง
ใช่จนกระทั่งแบบไอ้พี่เปิดมาใช่หรือว่าซันนี่เดิน
อืม เห็นเห็นอยู่ตรงระเบียง
อ๋อเห็นเห็น ไอ้มีมีลมพัดอ่า
แล้วพี่อยู่ตรงระเบียงด้วยค่ะอ๋อ
อ่าอ่า
เห็นปุ๊บเปิดไปปุ๊บแล้วก็เจอเลยแบบว่า
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ทันตั้งตัวไอ้นี่หันมาเจอช็อกช็อกปุ๊บกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง
ช็อก อ่า
ช็อกกอดเลย
อ่าซึ่งฉากกอดเนี่ย ทราบมาว่าน้องพีคไม่รู้เรื่องเลยว่าจะกอดน้องพีครู้ว่าอะไรตอนนั้น
รู้แค่ว่าหันมาเจอเหมือนก็เหมือนอันแรกอะค่ะ
อ่าเหมือนซ้อมเหมือนซ้อม
ใช่ค่ะ
ซ้อมก็ไม่ไม่ให้รู้ด้วยซันนี่รู้
ไม่รู้ซ้อมก็คือมองมองหน้า
ไม่รู้เลย
อ่าอ่า
อย่างเดียว
ปึ๊บ
ก็ประมาณนั้น
พอ action จริง
เขาก็กอดเนาะ
ซันนี่โผกอดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราตกใจจริงๆสิ
อินมากเลยตอนนั้นแบบ
ใช่ไหม
ร้องไห้เลย
มันมัน
รู้สึกแบบรู้สึก
ใช่ใช่เห็นหน้าตอนนั้นโอ้โหร้อง
รู้สึกดีอะไรเงี้ยค่ะเหมือนไม่คิดว่าแบบเออค่ะประมาณนั้น
คือช็อกจริงๆตอนนั้นเราเรา แล้วอารมณ์มันมาเลยใช่ไหม
เป็นอารมณ์จริงใช่ค่ะก็มาเลย
อืม ลองไปดูหน้าน้องพีคตอนโดนซันนี่พุ่งเข้ากอดตกใจจริง
นี่จำได้ตกใจปุ๊บกอดพอซันนี่กอดปุ๊บไอ้พีคกอดต่อเลยแล้วร้องไห้
ๆอ่า อ่าอ่า เออ
หน้าพี่ต้อง
ไปดูหน้าร้องไห้ของพีคในฉากนั้นเพราะร้องร้องเลยอ่ะงอแงเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เออ
คืออินมากอินมากแต่สุดท้ายก็ได้เป็นฉากจบที่ทุกคนพอใจ
อ่า